เดี๋ยวป้าไปเลย
บ่เอากูยุกแล้วว่าหันนั่น เอ้ย
มาหาเสื้อคนละสีเลยเว้ย
สวนทุเรียน
เอาไปต้นเลย
สวนทุเรียนบุญทลิกครับ น้องเมก น้องเมกบุญทลิก
มันจะปลูกหมอนทอง
สวนทุเรียนสวนแรก
เสือมันตาย
ที่ได้ผลผลิต
เป็นนกจิบแน่เป็น
เป็นครับ
งูชั้นกิ่งแน่
ผลผลิต สวย โอ้ย ครับ
ด้วยดีบอกงามมาด้วยนี่ไหม
ทุเรียน สวยๆ โอ้อันนี้ลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็มี แต่ยังไม่ได้ให้ลูก โอ้ยต้นนี้ดกว่ะ
ปีไหนดกกว่านี้ต้นนี้
สวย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 เออ สวยครับต้นนี้สวยสวยสวย
โอ้ผลมันมัดไปหมดแล้ว
อืม
มัน
มาไปสองหน่วยหนึ่ง
สวยสวยครับ โอ้ยลูกทุเรียน โอ้เขาเจ้ามัดไว้ละจองไว้ละ
สามหน่วยต้นนี้
เออโอ้
โอ้ จะสั่งเดี๋ยววะ
นี่มีอยู่นี่ เงาะครับเงาะโอ้ยเงาะน้องเมก
เราก็เลือกจะนวดมาเดียวไว้คอยแท้
มังคุดครับ
อันนี้มันอัน
มังคุดก็มี
คือแตกยอดจังซี่เนี่ย
ฮะ
เขาตัดเขาตัดดอกมันออกบ่
แต่กระกองสั่นละ
โอ้
เอา
ก็กันซ้ำนี่เพิ่นตัดยอดเลย
ครับ
เนี่ยมันก็หวังยิงเขาแล้ว โอ้ น้องลงกูเลย คือกินมาเพิ่งเนี่ยมักคักมันคือกันบ่เฮ้ย ฮะ บ่ คือกันบ่เฮ้ย ว่าได้หยอก การไปอยู่นกแสงมุ้ยผู้ได้หยอก